คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านทุกคนนะฮะอยู่กับเราในช่อง plusx2 ฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้ เกมนี้นะ เกมนี้นะ ลุงกำนวยหัวขัน bet เท่าไหร่210นี่แหละไป ผมไม่ค่อยซื้อ feature เท่าไหร่นะเกมนี้ผมจะชอบ bet เองนะแต่ว่าก็ไม่ได้ bet สูงหรอกแต่รอบนี้ bet สูง ทุน 20K bet 210นี่คือสูงแล้วจริงๆเกมนี้ถ้าเกิดมันจะได้มันจะแบบว่า เขาเรียกนะเข้า free game แล้วมันจะจ่ายดีอะไม่จำเป็นต้องสูงเลยนะ อ่ะสวยสวย มังกรแดงเหลือเกิน โอ้ไม่ไหว อู้เปิดแรกมา2ตัวเลยนะ แต่ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าวายอะ หรือมาแค่นี้ อย่างน้อยขอวายช่อง3ก่อนได้ไหมอ่ะมันจะได้แบบว่า มีรายจ่ายเรื่อยๆดาวมาสวยวายช่อง3มันจะ perfect มากวายช่อง3วายช่อง อันนี้ยังล็อกอยู่แล้วช่อง3ไม่มีวายอ่ะแต่ว่าปัญหาอุ้ยไม่มาสัก3ดวงเนาะดาวอ่ะ รอบนี้แหละขอวายช่อง3ตรงไหนก็ได้นะมาเหอะ ขอให้มานะฮะ อ่ะสวยครับผมช็อตนี้ กูขอแล้วเหลือ spin กี่ครั้งเราเหลือ spin กี่ครั้ง เฮ้ยเยอะอยู่ ช็อตนี้ได้บีกฮะได้เซนเซนะช็อตนี้สวยเท่าไหร่ 14K เอาอะเลิกว่ะเปิดเดี๋ยวเลิกจริงๆฮะ แล้วลุงกำนวยปิดท้ายด้วยไหมไม่ปิดท้ายนะมาแต่หัว เมกาเองอะโอ้ได้น้อยจัง โอ้ย มาอีกเด3 spin สุดท้ายขอตัวแพงอีกเด ขอตัวแพงเลยเด3 spin สุดท้าย ปิดหัวปิดท้ายหน่อยนายอำเภอปิดหัวปิดท้ายไปหน่อยเร็ว ซุปเปอร์ไป 10K ไม่ได้เยอะกว่านี้วะ นายอำเภอนายเอา มึงเอา จบ สวยครับผมสวยครับผม เจอกูดี มังกรไม่เอาก็ได้ มังกรก็ไม่เอาก็ได้ มาเถอะ พอดิ เล่นอีกทำไม แค่นี้ไม่พอไง <laughs> เก็บความเล่นเสียงกูแล้วกัน ก็บอกแล้วนะพอเปิดเสรีมันก็จะเอาอารมณ์ดีทั้งวันอย่างเงี้ย เวลาเล่นตอนนี้ก็ บ่ายโมง50 นะครับผมท่านผู้ชมโอเคยังไงฝากติดตามช่องนี้ด้วยละกันนะชื่นชอบเกมไหนค่ายไหนอยากให้ผมรีวิวหรือเล่นให้ดูก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชมไปละบาย